vivo Y21e เผยภาพเรนเดอร์มาพร้อมกับหน้าจอหยดน้ำ และชิปเซ็ต Snapdragon 680 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รวมถึงกล้องหลังที่เป็นกล้องคู่ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ เปิดตัว OPPO A36 มาพร้อมกับ RAM 8GB ROM หน่วยความจำ 256GB จุใจ ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 680 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์บนดีไซน์พรีเมียมในราคา 8,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของฝั่ง vivo ในรุ่นของ vivo Y21e นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับได้มีภาพเรนเดอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นราคาประหยัดของทางฝั่งของ vivo ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ชมกันภายใต้ชื่อว่า vivo Y21e สำหรับ vivo Y21e นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่มีดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำขนาด 6.51 นิ้วให้ความละเอียดระดับ HD+ มีค่า refresh rate 60 Hz ด้านหลังมาพร้อมกับบอดี้ที่เล่นกับผิวคล้ายกับคริสตัลสะท้อนแสงนะครับให้ความเงางามที่ดูสวยดี ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับการทำงานของเขาเนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 680 ประกบคู่กับ RAM หน่วยความจำ 3 GB ROM 64 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 18 วัตต์แล้วการถ่ายภาพครับจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล ประกบคู่กับกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ 2 ล้านพิกเซล รวมถึงกล้องเซลฟี่ 8 ล้านพิกเซล เบื้องต้นคาดการณ์ว่า vivo Y21e รุ่นนี้นะครับจะมีการเปิดตัวให้เห็นกันภายในเร็วๆนี้ แต่จะเปิดตัวในช่วงเวลาใดและจะเปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ vivo มาต่อกันที่ข่าวหนึ่งครับ OPPO A36 มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดทางประเทศจีนได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล A Series ของทางฝั่ง OPPO ในรุ่นของ A36 ซึ่งจะมีดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับมาพร้อมกับความจุภายในเนี่ย256 GB OPPO A36 รุ่นใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับ หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับให้มาเยอะที่ 256 กิกสามารถเก็บข้อมูลเก็บไฟล์ต่างๆได้อย่างจุใจเลยทีเดียว มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 680 จับคู่กับ RAM 8 GB และมีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ OPPO A36 นั้นยังมีดีไซน์โฉมใหม่นะครับด้านของฝาหลังเป็นสัมผัสแบบด้าน ให้ดูมีความพรีเมียมกว่าเดิม จากเทคนิคในการผลิตแบบใหม่ที่เรียกว่า Stemmer Crystal Diamond นะครับในระดับนาโนจึงทำให้ฝาหลังเนี่ยมีความเงางามพร้อมกับป้องกันรอยนิ้วมือนะครับได้เป็นอย่างดี ซึ่งติดตั้งกล้องหลังแบบคู่มาแบบ Dual Camera ครับประกบคู่กับกล้องหลังเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล Portrait 2 ล้านพิกเซล ทางด้านของกล้องหน้า กล้องเซลฟี่นะครับเป็นแบบ Punch Hole Display LED นะครับ 6.56 นิ้ว HD+ ให้กล้องหน้า 1 ตัว RAM ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่อง RAM เนี่ยมาพูดถึง refresh rate ก่อนให้มาที่ 90 Hz ผสานกับ Touch Sampling Rate 180 Hz และฟังก์ชันการตัดแสงสีฟ้านะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Android 11 และ ColorOS 11.1 นะครับ OPPO A36 ตัวนี้มี 2 สีครับ สีฟ้าสีดำ มีในราคาอยู่ที่ 1,599 หยวนหรือประมาณ 8,400 บาท โดยเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ 14 มกราคมที่ผ่านมานี้แล้ว ซึ่งก็ต้องรอรุ้นกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่า แรมที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือให้แรมมา8 GB อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลนะครับ ถือว่าน่าสนใจแหละ เป็นมือถือในระดับกลางหรือเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเข้ามาในไทยนะครับ อาจจะมีราคาที่น่าสนใจไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ ต่อไปเป็นช่วงโฆษณาหรือโปรโมทร้านนะครับ
แล้วเข้าสู่ช่วงโปรโมทร้านค้าใน Shopee นะครับ ร้านเราชื่อบริษัทพรประสิทธิ์รีเทล ซึ่งเราจะทิ้งลิงก์การซื้อสินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถไปดูกันได้เลย สินค้าภายในร้านของเรามีตั้งแต่ขนมนะครับผ้าอ้อม แล้วก็ของตกแต่งต่างๆนะครับ อันดับแรกก็คือขนมก่อน signature ของเราก็คือตัวขนมอะเป็นขนมนำเข้านะครับ ตัวนี้ขายดีนะครับ ขายยอดขายถึง 2,410 ชิ้นเลยทีเดียว ไปจนถึงผ้าอ้อมนะครับ ก็จะมีหลายไซส์เลย S M L นะครับ สนใจก็สามารถซื้อได้ มีขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับ มีหลายรสชาติไปจนถึงขนมโบราณอย่างข้าวโพดนมแท่งนะครับ เป็นข้าวโพดอบกรอบ รวมถึงกล่องสุ่ม เรามีกล่องสุ่มขนมด้วยนะครับ ในราคา 199 บาท เป็นแบบโอมากาเสะนะ เราจะจัดสุ่มขนมไปให้นะครับ ของกินไปให้ อีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็คือขนมเปี๊ยะไก่ครับ ตัวนี้เนี่ยไส้ไก่แน่นมากๆเลยนะ ยอดขายก็มาแรงเหมือนกันนะครับ อีกอันนึงคือกล่องสุ่มสินค้า IT ครับ จะมีตั้งแต่หูฟังนะครับ สายชาร์จ รวมถึงลำโพงต่างๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และอีกอันนึงนะครับที่ขายดีมากในร้านเราเหมือนกันก็คือแหนมดอนเมืองครับ ตัวนี้เป็นแหนมไม่ต้องแช่ตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับนำไปยำนำไปทอดทำไข่เจียวต่างๆ ก็สามารถทำได้ด้วยยอดขายที่ 1,794 ชิ้นเลยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งจองได้หรือสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะใน Shopee นะครับ สาหร่ายนะครับ ตัวนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน มีรสเผ็ดรสหวานนะครับ รวมถึงของอื่นๆอีกมากมายนะครับ สนใจก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ร้านของเรา เราจะทิ้งลิงก์ร้านของเราไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ทิ้งลิงก์ของเราไว้ใต้คลิปนี้ กดคลิกที่ลิงก์นะครับ ก็เข้ามาที่ร้านของเราได้เลย แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย